สวัสดีค่ะ ใหม่วันนี้ก็มากับนารานะคะ หนูน้อยนาราเกาหลีนะคะ อันยองอาเซโย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ ไปดูกันเลยค่ะว่าทำอะไร สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมีเมนูส้มตำนะคะ จิ้งหรีดค่ะ อร่อยค่ะ ไปกินกันเลยนะคะ แซ่บจ้า อร่อยมากๆ สวัสดีค่ะ นาราหัวหยองค่ะ นาราอันยอง อันยองอาเซโย เรามาดูนารา กินแตงโมน้ำแตงโมกันนะคะ ว่าจะอร่อยไหม แม่ทำ ไปดูกันเลยค่ะ อืม 조금 조금 조금. 맛있어요? 맛있어요? <laughs> 맛있어요? 맛있어요. อ่าอร่อยค่ะ น้ำแตงโม แซ่บจ้า แซ่บจ้า 하나, 둘, 셋. 아야, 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 아야. 아야. ชี บายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนารา